สวัสดีค่ะ หนิงปัทมาค่ะ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการสวยไปไหนซีซั่นสองนะจ๊ะ วันนี้หนิงก็ยังอยู่ที่จังหวัดพัทลุงนะคะ หลายคนสงสัยว่า เอ๊ะทำไมรอบนี้มาใต้นานจังเลย ก็ไม่ใช่อะไร เพราะว่าแบบเผื่อจะได้แบบลูกเขยไปฝากแม่บ้าง <laughs> วันนี้นะคะที่หนิงยืนอยู่นี่คือเขาเรียกว่าเป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดพัทลุงเลยนะคะ ซึ่งเราจะไม่มาก็ไม่ได้นะคะ ด้านหลังน้องหนิงนั่นเองนะคะ นั่นก็คือเขาอกทะลุค่ะทำไมเขาถึงได้ขึ้นชื่อว่าเป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดพัทลุง ตามมาชมพร้อมๆกับน้องหนิงเลยค่ะ
เขาอกทะลุเป็นสัญลักษณ์ของจังหวัดพัทลุง มีความสูงประมาณ สองร้อยห้าสิบ เมตร มีบันไดสำหรับขึ้นเขาเพื่อชมวิวทิวทัศน์ของเมืองพัทลุงได้ ลักษณะพิเศษของภูเขาลูกนี้คือ มีโพรงทะลุมองเห็นอีกด้านหนึ่ง อยู่บริเวณเกือบตอนปลายของยอดเขา ชาวพัทลุงเชื่อกันว่าเป็นภูเขาศักดิ์สิทธิ์ มีจุดชมวิวในแบบพาราโนมาจากยอดเขาที่รับรองว่าคุณจะต้องร้องว้าว และนี่จึงเป็นที่มาของการนำเขาอกทะลุและเจดีย์ยอดมาเป็นตราสัญลักษณ์ของพัทลุงไปโดยปริยายนั่นเองค่ะ
ได้ปะเป็นไงบ้างจ๊ะสวยงามละลานตาเลยใช่ไหมล่ะ ที่นี่หนิงก็ให้ไปเลยห้าดาวนะคะ แล้วก็เมื่อกี้เนี่ยใช้พลังงานถ่ายรูปค่อนข้างเยอะนะคะ ก็เริ่มหิวอีกแล้ว เขาบอกว่าที่นี่นะคะ มีน้ำข้าวยำสมุนไพรที่เป็นของเด็ดจังหวัดพัทลุงเลยนะคะ พูดถึงเรื่องกินเนี่ยเราก็ไม่ยอมใครอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ เดี๋ยวเราตามไปชิมพร้อมๆกันเลยว่าจะเด็ดสมชื่อหรือเปล่าค่ะ ถึงแล้วนะคะ ตอนนี้เราอยู่ที่วิสาหกิจน้ำข้าวยำสมุนไพรลำปำจังหวัดพัทลุงนั่นเองนะคะ ตอนนี้เราอยู่กับคุณแม่สาวสวยและอารมณ์ดีนะคะ สวัสดีคุณแม่สุนีด้วยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
อ่าล่ะคุณแม่จ๋าเล่าให้ฟังหน่อยว่าทำไมถึงได้มาทำน้ำข้าวยำสมุนไพรล่ะคะ
ค่ะ เพราะว่าทำมาตั้งแต่อยู่ สมัยอยู่นราธิวาสอะค่ะเอ่ออยู่
กี่ปีที่แล้วคะย้อนกลับไปเนี่ย
ค่ะ อยู่นราธิวาสมานาน แล้วก็คิดว่าเราน่ะอยู่ อยู่นราธิวาสอะ เราต้องทำน้ำข้าวยำ ทำข้าวยำไม่เป็นนะคะ ก็ได้ย้ายกลับมาอยู่พัทลุงเมื่อปี สามห้า นะคะ
ค่ะ
ก็มาทำที่นี่มาขาย เห็นว่าลูกค้าก็ชอบกิน
ค่ะ
ป้าก็ทำ ทำไปเรื่อยๆ
ค่ะ
พอตอนนั้นก็จดทะเบียนวิสาหกิจชุมชน แล้วก็จดทะเบียน โอท็อป นะคะค่ะ
จ้ะ
โอท็อป เมื่อปี สี่เก้าค่ะ
จ้ะ
ก็ขายมาเรื่อยๆ จนว่ามีผลิตภัณฑ์หลายตัวหลายอย่างค่ะ ผ่านอย.หมดเลยนะคะ
อืม
ค่ะแล้วก็มีดาวด้วย
อืม
น้ำข้าวยำสมุนไพรก็ได้ได้ดาวห้าดาว
โอ
สี่ดาวห้าดาวมาเป็นนานแล้วค่ะ
้สุดยอดเลย ต่อเนื่องมาเลยเหรอคะอ๋อ
ต่อเนื่องมาเลยค่ะ
เลิศมากค่ะแสดงว่าคุณแม่ก็ทำมายาวนานมากๆตั้งแต่อยู่นราธิวาส
ค่ะ ค่ะนานแล้วค่ะ ค่ะ
ปีหนึ่งห้านู่น
ค่ะ
อ่า แล้วก็ได้มาจดเป็นวิสาหกิจชุมชนเมื่อปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเก้า
ค่ะ
อืม ก็ลองนับดูนะคะว่ากี่ปีแล้วอะเนาะ
ค่ะ
แล้วปัจจุบันเนี่ยค่ะคุณแม่คะมีผลิตภัณฑ์อะไรบ้างเอ่ย
ผลิตภัณฑ์ก็มีน้ำข้าวยำสมุนไพรนะคะ
อันนี้คือเบอร์หนึ่ง
แล้วก็ค่ะ แล้วก็ปลาหมักแล้วก็กุ้งปรุงรสนะคะ
อ่า อ่า กุ้งปรุงรสค่ะ
ค่ะแล้วก็กุ้งส้ม
ค่ะ
ไอ้น้ำพริก น้ำพริกนรกกุ้ง
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ปลาด้วยค่ะ
น้ำพริกนรกกุ้งน้ำพริกอ๋อ
ปลามะลิ แล้วก็ไตปลาแห้ง
ค่ะ
ไตปลาแห้งนะคะค่ะ
โอ้ มีเยอะเนาะ ขาย
มีเยอะค่ะทั้งหมดก็มันหลายตัวมากเลยค่ะ
นี่คือกะกะขายเลยคนเดียวเลยป่ะคะเนี่ย <chuckles>
ทำคนเดียวขายคนเดียว
อืมน้ำบูดูไหมอ่ะ
<laughs> ค่ะ เป็นน้ำบูดูปรุงรสค่ะ
อ่า
น้ำบูดูนี้แบบว่าปรุงสุกแล้วนะคะ
ค่ะแม่จ๋าจุดเด่นของน้ำข้าวยำสมุนไพรของแม่เนี่ยคืออะไรอะคะ
ค่ะ จุดเด่นเหรอคะ
จ้ะ
จุดเด่นก็สมมติว่าของเพื่อนเขาเค็มๆ
ค่ะ
แต่ของเราก็มันสามรสเลยค่ะ
กลมกล่อมเลยเหรอ
กลมกล่อมค่ะ สามรส
อืม
จุดเด่นของเราค่ะ
ค่ะ
ค่ะ
จุดเด่นของเราคือความอร่อยนั่นเหรอ
อร่อยค่ะ
นะ
เดี๋ยวชิมดู
ได้ คุณแม่จ๋า
<laughs> ค่ะ
รายได้ก่อนและหลังโควิดต่างกันไหมคะเนี่ย
หลังโควิดเหรอ
จ้ะ
มันก็ขาดรายได้เพราะว่าเราไม่ได้ไป
จ้ะ ออกบูธใช่ไหมคะ
อ่าออกบูธเมืองทองธานีไม่ได้ไปแล้วก็ที่ภูมิภาคไม่ไป
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
ขายเฉพาะในจังหวัด
ค่ะ
แต่เราก็อยู่ได้นะ อยู่ได้แต่มันได้น้อย
อืม ค่ะ คุณแม่เข้าสู่โครงการชุมชนยิ้มได้ได้ยังไงคะเนี่ย
ป้าก็มีเจ้าหน้าที่เขาติดต่อมา
ค่ะ
ตอนแรกป้าก็บอกว่าไม่รู้มันเป็นยังไง ป้าว่าอย่าเอาดีกว่าเนาะ
หนูเข้าใจเพราะว่ามันเป็นออนไลน์ใช่ไหมล่ะคะ
ก็บอกว่า
เราก็คงไม่ถนัดใช่ไหม
<laughs> ทีนี้ก็บอกว่าก็ ค่ะป้าเขาบอกว่าไม่เป็นไรป้าไม่เป็นไรขณะก็บอกว่าป้าพูดแบบนี้นะ
ค่ะ อืม ค่ะ
เนี่ยพูดตรงนี้นะป้าไปกดตัวนั้นนะ
อา
บอกไม่รู้กดตัวไหนล่ะป้าก็ไม่
อืม เขาก็แนะนำเราใช่ไหม
<laughs> ค่ะเขาแนะนำ
เนี่ยแหละมันของดีไง เขาเลยอยากเอาเขาไปอยู่ในชุมชนยิ้มได้อืม
อืม ค่ะเจ้าหน้าที่ติดต่อมาหมดเลย
ค่ะอ๋อ ดีจังเลยค่ะ
เอ่อมอทักษิณ
ค่ะ
มหาวิทยาลัยมอทักษิณนะ
ค่ะ
ก็ติดต่อมาแล้วก็กรมส่งเสริมภาคสิบ
ค่ะ
นครก็ติดต่อมา
ค่ะ ค่ะ
เนี่ยได้ของมาหมดแล้ว
อืม ก็คือมีทางเจ้าหน้าที่ติดต่อมาให้เอาสินค้าคุณแม่เนี่ยเข้าไปอยู่ในโครงการชุมชนยิ้มได้ใช่ไหมคะ
ค่ะ
เห็นบอกว่ามีออกแบบแพคเกจจิ้งให้ใหม่ด้วย
ค่ะ ค่ะออกแบบ
เป็นตัวไหนคะ
ออกแบบไปด้วยค่ะตัวของปตทก็สีอ่าสีส้มนี้ค่ะ
อา ตัวนี
ค่ะก็สว้ยดีนะเขาถามว่า
สวยดีนะแล้วอะแล้วของ ของแม่อันเก่าอันไหนคะ
เอาฝาดำไหมป้าบอกว่าฝาดำก็ได้
อา
อ่าอันนี้ของภาคสิบ
อ้าว นี่ใครคะเนี่ย
ป้า <laughs>
คุณแม่สวยกว่าในรูปเยอะเลยค่ะ
น้ำหนักเพิ่มนะ
<laughs> เอ็นดูจัง อันนี้เมื่อกี่ปีที่แล้วทำไมสวยจังเลยอะ
ไอ้นี่เหรอ
คุณแม่ไปลดน้ำหนักนะ
รถก็ไม่สวยแล้ว
ว้าย แล้วคุณแม่เปิดร้านทุกวันไหมคะเนี่ย
เปิดทุกวัน ถ้าติดธุระอาจจะปิดมั่งนะ
ค่ะ ค่ะโอเคนะ
<chuckles> เพราะว่าไม่มีใครเฝ้า
ไม่น่า ไม่น่าถามดีอะ
<laughs> โอ้ ตอบมาแล้วใช่ไหม? <chuckles>
สำหรับลูกค้าที่อยากจะลองชิมน้ำยำบูดูแต่แบบอยู่ไกลเหลือเกินคุณแม่ส่งไปรษณีย์ให้เขาไหมคะ
ส่งค่ะ
อ่าติดต่อได้ทางไหนบ้างคะ
ติดต่อก็โทรศัพท์
เบอร์อะไรคะคุณแม่คะ
ศูนย์ เก้า เจ็ด
ค่ะ
สอง หนึ่ง หก
ค่ะ
ศูนย์ สอง สาม ห้า ค่ะ
อ๋อแม่จำเบอร์ได้
จำแม่นเลย <laughs>
ศูนย์ เดี๋ยวหนูขึ้นตรงนี้ให้อีกทีหนึ่งแล้วกันนะคะ วันนี้ต้องขอบคุณคุณแม่มากๆนะคะ ที่มามอบความรู้ให้กับหนูนะคะ เรื่องเกี่ยวกับน้ำข้าวยำสมุนไพรแต่เดี๋ยวยังไงน้องหนิงจะแอบไปชิม แล้วก็จะมาเล่าบอกว่าอร่อยหรือไม่อร่อยนะคะสำหรับใครที่สนใจสั่งซื้อสินค้านะคะ ก็สามารถแวะเข้ามาซื้อได้ที่
หมู่ สิบ ตำบลลำปำค่ะอ่ะ
ค่ะจังหวัดพัทลุงนะคะ หรือว่าถ้าใคร
อยู่ใกล้กับสำนักงานเกษตรติดกันเลยนะคะ
ถ้ามาไม่ถูกก็โทรเบอร์เมื่อกี้เลยเบอร์เมื่อสักครู่ค่ะและสำหรับท่านใดที่ไม่สะดวกซื้อนะคะ
ได้ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวนี้เขามีช้อปปิ้งแบบ New Normal นะคะ สามารถช้อปปิ้งได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ชุมชนยิ้มได้ ดอท คอม หรือว่าจะเป็น Facebook Fanpage ชุมชนยิ้มได้โดยกลุ่มปตทนะคะ ซึ่งในนั้นนะคะก็จะมีสินค้าภายใต้โครงการชุมชนยิ้มได้ให้เลือกช้อปปิ้งกันมากมายเลยนะคะ อี พี หน้าสวยจะพาไปลุยที่ไหนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้ขอบคุณคุณแม่มากค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ สวยใจดีมีแจกค่ะ วันนี้แจกเป็นน้ำข้าวยำสมุนไพรนะคะคำตอบก็คือง่ายมากเหมือนแบบมาเฉลยให้แล้วนะคะคำถามมีอยู่ว่าผลิตภัณฑ์ใดนะคะ ที่เป็นจุดเด่นของคุณแม่สุนีนะคะ ระหว่างข้อที่หนึ่งนะคะ น้ำข้าวยำสมุนไพรและข้อที่สองนะคะ น้ำบูดูนะคะ ถ้าทราบคำตอบแล้วก็รีบตอบเข้ามาเยอะเลยนะวันนี้หนิงแจกถึงห้ารางวัลเลยค่ะอยากจะบอกว่าเมื่อกี้ไปแอบชิมมาเข้มข้นนัวสุดๆเลยล่ะค่ะถ้าอยากลองก็รีบตอบเข้ามาเยอะนะคะ และในยุคนี้นะคะก็สามารถช้อปปิ้งแบบ New Normal นะคะ สามารถดูสินค้าได้ในเพจ Facebook ชุมชนยิ้มได้โดยกลุ่มปตท หรือสามารถเลือกซื้อผลิตภัณฑ์จากชุมชนโดยตรงได้ที่ Facebook Fanpage น้ำข้าวยำสมุนไพรพัทลุงบายแม่สุนี หรือโทร ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง หนึ่ง หก ศูนย์ สอง สาม ห้า ไอ ดี ไลน์ ศูนย์ เก้า เจ็ด สอง หนึ่ง หก ศูนย์ สอง สาม ห้า แต่หากอยากจะเลือกซื้อสินค้าชุมชนอื่นๆ ก็สามารถเลือกผ่านได้สองช่องทางค่ะ นั่นก็คือ ดับเบิลยู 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 ดอท ชุมชนยิ้มได้ ดอท คอม และ Facebook Fanpage ชุมชนยิ้มได้โดยกลุ่มปตท ซึ่งจะมีสินค้าภายใต้โครงการชุมชนยิ้มได้มากมาย ให้เลือกชมเลือกช็อป ลองเข้าไปดูกันได้นะคะ